อันนี้คือเนื้อหมูนะครับ ผมจะหมัก แล้วผมจะทำการย่าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะอร่อยไหม เนื้องามๆ สามชั้นครับ เพิ่มความแซ่บ เฮ็ดแจ่วกินกับย่างหมูครับ นะ บ่เฮ็ดหลายครับ เฮ็ดน้อยๆ เอาเจาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็นิดหน่อย ใส่หลายๆ มันแหย่ น้ำปลา ผงนัว ใส่ส่ำนี้พอ ส่ำนี้ก็หลายเติบเด้ นะครับ แจ่ว มีหยังหลาย แซ่บคือเก่า ใส่บักนาวก่อนครับ ใส่หลายๆ มันส้ม ส้มแล้วมันกินบ่แซ่บ เพิ่นว่าเด้ ตามด้วยหอมแดงซอยนะ โอเคแล้ว นี่ครับ เครื่องอบหมูผม เพราะว่าเราอยู่ในที่อากาศปิด เราก็ย่างแนวนี้แหละครับ นี่ เราก็ย่างแบบนี้ กำลังฟดจวดๆ นี่แหละครับ ย่างหมู เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไป นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแนวนี้ ย่างแล้วเรียบร้อย บ่แม่นย่างเนี่ย อบ นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้า คือย่างหมูแซ่บคือเก่า บ่มีปัญหา